เป็นปลานิลราดพริกนะครับ แซ่บๆ เหลืองๆ นะครับ เบิ่ง โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีครับ เบิ่ง คักเลยครับ ราดพริกนะครับ โตใหญ่ๆ นะครับ กับบักแตงครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ 2 ทุ่มครึ่งครับ ผมว่าจะได้กินนี่แหละ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆ คนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL คนเก่าคนเดิมครับ มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆ มาสู่พี่สู่น้องครับ อีแม่เพิ่นซื้อไว้ให้นะครับ เป็นปลานิลราดพริกนะครับ แซ่บๆ เหลืองๆ นะครับ เบิ่ง โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีครับ เบิ่ง คักเลยครับ ราดพริกนะครับ โตใหญ่ๆ นะครับ กับบักแตงครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ 2 ทุ่มครึ่งครับ ผมว่าจะได้กินนี่แหละ ว่าน้ำลายแตกครับ คืออยากโดนแล้วครับ ปลาราดพริกนะครับ ถ้าพ่อพี่น้องครับ ทุกๆ คนนะครับ อยากปลานิลราดพริกกันแล้วนะครับ ก็ไปแซ่บเลยครับ ความเผ็ดหวานเนี่ย แซ่บอีกแบบนะ เฮ็ดแบบนี้ แน่เนี่ยครับ บาดบ่ตกก็บ่ตกเลยเนาะ เฮ็ดแซ่บอีหลีครับ เนื้อแน่นแน่นเลย ว่าพี่น้องว่าอยู่ทางต่างจังหวัด ว่าต่างประเทศได้หยังกินข้าวแลงก็คอมเมนต์ไว้เด้อครับ ได้ปลานิลราดพริกนะครับมื้อนี้ หนังมันครับ หนังมันผมมักหลายหลายครับหนัง ส่วนพุงมันครับ แซ่บแม่น พุงปลานิลเนาะเนี่ย เป็นตาแซ่บทั้งสองด้านเลยครับ น้ำจิ้มแซ่บๆครับ ว่าขี่รถมายามแลงๆอะ ช่วงออกหนาวๆครับ ฝนตกเนาะ แซ่บคักอีหลีครับ เนื้อแน่นๆล้วนๆครับ โดนครับ บ่ดีบ่ได้กินนะครับเมนูนี้ หนัง เนื้อแน่นๆ เนาะ สุดยอดครับ ไปกับข้าวเหนียว สำหรับเมนูปลานิลราดพริกมื้อนี้ว่าแซ่บแซ่บนะครับ เพิ่นราดเฮ็ดแบบแซ่บๆ กินแซ่บๆ กับบักแตง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ แซ่บอีหลี กินจนเกือบเบิดโตครับ อาจสิต้องกินระวังจักหน่อย ผมก็ย้านก้างนะครับ คลิปนี้คือเก่าครับ ถ้าผมกินผิดพลาดประการใด อยู่อาจสิกินเล่นกินฟ้าวตรงไหนครับ ที่เปื้อนๆ ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำด้วยครับคลิปนี้ สำหรับพ่อพี่น้องครับที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ ขอให้สุขภาพนะครับ ร่างกายแข็งแรงครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ คิดเงินได้เงินครับ คิดทองได้ทอง เฮงๆ รวยๆ ครับ ถูกหวยรางวัลที่ 1 โรคภัยไข้เจ็บกะอย่าได้มาต้อนนะครับ ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือเก่านะครับ คลิปนี้กะประมาณนี้ครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ว่าสิเป็นช่องทาง TikTok แฟนเพจ YouTube Instagram แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับ Facebook ส่วนตัวนี่เป็นระยะผาเนียงภาษาอังกฤษนะครับ ส่วน อินสตาแกรมผมเป็นระยะนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ผมสิได้พยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ